จะไม่เห็นในหน้า Facebook นะครับ เพราะว่าตัดสินใจแล้ว เดินทางธรรมดีกว่าพี่น้อง โพโพส อ่ะ สำหรับนักแสดงภูพานสะอื้นนะครับ มารับค่าตัวได้นะครับ
โอ้ยเข้ามาอยู่ครับ
ขายรถตู้จ่าย มาแล้วนะครับผม มาแล้ว
เรียบร้อยครับรถเดินสายเรา
นะครับ ขายเลยครับขายรถตู้ เดี๋ยวเรามียังมีรถคอกอยู่นะ รถคอกเอาไว้แก่ปุ๋ยแก่ ข้าวแก่อะไรพอได้ใช้สอยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ค่าตัวก็มาเอานะนะครับผม หนังเรามัน อ่าเขาเขาเรียกอะไรนะ โรงฉายมันมีน้อย อย่างคนมุกดาหารคนนครพนมนี่ ไม่มีโอกาสได้ดูครับถ้าจะดูต้องตีรถไปอุบลครับ ครับอย่างผมอยู่ตรงนี้ต้องขับรถถ้ารถใกล้สุดก็สกลหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล อย่างคนมุกดาหารก็ต้องขับรถไปอุบลนะครับขับรถไปอุบลสองสามร้อยกิโลเพื่อดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับเสียเวลาไปทั้งวันเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็อยากให้ได้ดูเนาะ แต่บางคนก็โรงที่แบบเขามีชื่อเสียงหน่อยเขาก็ไม่เอาหนังเราเข้านะครับแต่ถ้าเป็นโรงที่ โรงหนังที่เล็กๆหน่อยก็ได้รอบเยอะอยู่ แล้วโรงไหนที่เขามีชื่อเสียงเขาก็ไม่ให้หนังเราเข้านะครับเพราะ
พูดไปแล้ว
อันนี้ไม่โทษเขานะเราเพราะเราเป็นหนังหน้าใหม่เป็น นะครับเขาเพิ่งเข้ามาวงการหนังเนาะแต่ ย้ำเราไม่ได้ขาดทุนนะครับผมก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่ขาดทุนและที่สำคัญก็คือเรามีผลงานของเรานะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้ทำภาพยนตร์เข้าสู่จอ นะครับผมได้ฉายให้ เอฟ ซี บางส่วนได้ดูนะครับบางแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูนะครับเพราะว่ามันไกลนะพี่น้องเนาะมันมีแต่ตัวในตัวจังหวัดพี่น้องกับโบเป็นยัง เอ้าคนก็จะยกรถขึ้นแล้ว ขายขายรถตู้นะพี่น้อง ขายรถตู้
รถยกมีปัญหาครับ
รถยก สงสัยรถไม่อยากไปนะรถยกมีปัญหาเลยทีนี้ อ่ะบอกว่ากัน ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายนะครับ ไม่ได้หาเอาใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะเพิ่มพี่น้อง อาจจะไม่เห็นในหน้า Facebook นะครับ เพราะว่าตัดสินใจแล้ว เดินทางธรรมดีกว่าพี่น้อง โพโพส